กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ เสาร์วันหวยออกนะครับมาพบเจอกันเป็นคลิปที่สองนะครับ อ่าคือแอดวิไลเกินไว้นะครับ ในซองวันหวยออกเกินไว้นะครับว่า ได้มาใหม่จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นซอง แปดหมื่น สายด่วนนะครับ มาติดตามกัน สายด่วนเสาร์วันหวยออก นะครับจาก FC ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ เข้ามารอติดตามกัน ครับตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี จะ เป็นยังไงนะครับเห็นตัวเลขแนวทางแล้วจะคิดมักนำแอดวิไลบอนะครับสำหรับซอง แปดหมื่น สายด่วนนะครับเข้ามารอติดตามกัน นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางในเสาร์นี้นะครับ อาครับเสาร์นี้ก็ถือว่าเป็นเสาร์ที่เห็นแสงแดดแต่เสาร์นะครับทุกมือก็จะเป็นบรรยากาศอึมครึมอึมครึมนะครับ เหมือนฝนจะตกแน่บ่ตกแน่นะครับแต่ว่าเสาร์นี้ เห็นแดดแต่เสาร์นะครับก็คงจะถูกใจ เกษตรกรผู้เพิ่นปลูกข้าวปลูกน้ำตากข้าวตากน้ำกันนะครับตอนนี้ ถือว่าเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเป็นฤดูการเก็บเกี่ยว นะครับ ถือ ใจกันแน่นอน เขาจะได้แห้งเร็วๆนะครับ
ว่าหยังตายอีอีเออเออน่ะ เนอะ เอามาหนังตายอีอีน่ะ
ครับมาเบิ่งกันนะครับซองแปดหมื่นสายด่วนนะครับ หกแปดนะครับ เป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับได้มานะครับ ก็คือต้องเสนอตามที่ได้มานะครับ ก็มีหลายคนนะครับอ่าเพิ่นก็มักสูตรแยกบนแยกล่างก็มีคือกันนะครับสูตรแยกบนแยกล่าง สูตรมัดร่วมก็มีนะครับ อ่าก็คือตาม ที่แอดวิไลเว้านะครับเขาก็นำเสนอตามที่ได้มานะครับตัวเลขแนวทาง อ่าบ่ว่าจะเป็นตามนักคำนวณ จากสายด่วนต่างๆจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ แอดวิไลจะนำเสนอ ตามที่ได้มานะครับบ่มีการปรุงแต่งนะครับ ได้มาแบบใดเฮาก็เสนอแบบนั้นนะครับ อาซอง แปดหมื่น สายด่วนนะครับเสาร์วันหวยออกกันนะครับจะเป็นบนล่างนะครับ เริ่มจากเลขวิ่งกันนะครับ น้องผู้ผาเป่าอีหยังเนี่ย น้องผู้ผากับมวนคักนะครับอืม วิ่ง ศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์กับเก้า นี่คือสายด่วนอ่าซองแปดหมื่นนะครับศูนย์กับเก้า ซองแปดหมื่นสายด่วนนะครับเสาร์วันหวยออกนะครับ วิ่งศูนย์กับเก้าจับคู่จะมีอยู่แค่ ห้าคู่นะครับ ในห้าคู่นี่นะครับมีเลขเบิ่นถึงสองคู่นะครับมีเลขเบิ่นถึงสองคู่ เริ่มจากครับ ศูนย์เก้า เก้าเก้า ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หนึ่งเก้า ศูนย์แปด อ่ามีห้าคู่นะครับแค่นี้เอา แคปหน้าจอกันเลยนะครับเพื่อมักเพื่อชอบกันนะครับอ่า แอดวีไล่ลงให้นะครับลงให้เช้าวันหวยออกนะครับ ครับลงให้เช้าวันหวยออก อ่าฝากแชร์ไปนะครับมักชอบนะครับ สี่นี่คือ อ่าซองแปดหมื่นสายด่วนนะครับเสาร์วันหวยออกนะครับ อ่าขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่งศูนย์กับเก้านะครับแนวทางเป็นสูตรมัดรวมนะครับ อ่ามีศูนย์เก้า เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แปด อ่ามีเบิ้ลถึงสองคู่นะครับเบิ้ลคือเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับอ่าฝากแชร์ไปนะครับสำหรับเสาร์วันหวยออกกัน ได้มาสองสำนักแล้วนะครับสำหรับเสาร์วันหวยออก อ่าบ่แม่นสำนักนะครับเป็นหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดี นะครับเป็นซองแปดหมื่นสายด่วนกัน แล้วก็นานั่นนะครับเป็นซองวันหวยออก นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่มักชอบนะครับแคปหน้าจอนะครับฝากแชร์ออกไปเป็นกำลังแรงใจให้แอดวิไลนำนะครับ อาจังใดกับมือนี้ช่วงบ่ายๆนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน มีโชคมีลาภกันที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชคนะครับให้โชคโชคมันมานกันนะครับ แคปหน้าจอกันเอาแอดวิไลทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับทวนให้ฟังแล้วเป็นที่เรียบร้อย และก็สำหรับ จากนี้ต่อไปนะครับจนถึงเที่ยงจะมีสายด่วนมาอีกบอถ้ามีแอดวิไลจะอัปเดตให้ด่วนๆนะครับถ้าบ่มีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับซอง แปดหมื่น อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในงวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าถ้ามีแอดวิไลจะรีบอัปเดตให้เบิ่งทันทีนะครับอาจารย์ใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเอาแอดวิไลจะเอาเบิ่งภาพบรรยากาศ นะครับก่อนจะจบคลิปนะครับเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อ่าเริ่มมีแดดแล้วนะครับมื้อนี้ อ่าตอนนี้ก็ลูก บ้านนะครับเพิ่งกำลังจัด เอาแงงมาจับจองสถานที่อ่าเพื่อจะ ตากเข่าตากน้ำกันนะครับเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศ จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ กับภาพบรรยากาศ พี่น้องชาวไร่ชาวนากัน ตาเข้าวะ เอาครับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า FC ทางช่องไปนะครับเอาเอาน้องเดียน้องเดีย สวัสดี FC ด้วยนี่เร็วๆเอาสวัสดีสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโอ้น้องหน้าเดีย น้องแมมมอสสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดบ่เป็นซ้ำ
อันนี้เป็นเหลนนะครับเนี่ย <laughs> เป็นหลานเป็นเหลน
นั่นรถหมูมาแล้วน่ะรถหมู
เป็นเหลน